สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarphar channel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ในเรื่องของการเงินการงานและความรักนะคะ ในช่วงของวันที่14 ถึงวันที่ 31 มกราคมพุทธศักราช 2565 แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarphar channel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ก็ควรจะเป็นลัคนาที่ได้จากการผูกดวงวางลัคจากวันเดือนปีเกิด และเวลาเกิดนะคะ จะมีความแม่นยำมากกว่าค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะในช่วงระยะวันที่14 ถึงวันที่ 31 มกราคมพุทธศักราช 2565 นั้นนะคะ มีดวงดาวที่โคจรมาทับที่ลัคนาชาวราศีธนูถึง 3 ดวงเลยนะคะ ก็จะมีดาวพระอังคาร ดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ค่ะ เราก็มาดูกันเลยนะคะว่าทั้ง 3 ดวงนี้นะคะ จะมีผลอย่างไรต่อชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ถ้าท่านใดนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ที่ทำงานเกี่ยวกับการซื้อมาขายไปตัวแทนนายหน้า การประชาสัมพันธ์การตลาดนะคะ ก็ให้ระมัดระวังนะคะ ในการที่จะมีเกณฑ์นะคะ มีปากมีเสียงกับหุ้นส่วนของท่าน มีเกณฑ์มีปากมีเสียงกับลูกค้าของท่าน และในช่วงระยะเวลานี้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าท่านนะคะมีธุรกิจอะไรที่ร่วมกับบริษัทห้างร้านต่างๆ หรือเกี่ยวกับ connection ต่างๆ ที่ท่านมีด้วยนะคะ ก็ให้ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาด้วยค่ะ เพราะดาวคู่นี้นะคะ ดาวพระอังคารกับดาวพระพุธเป็นดาวคู่ศัตรูกันค่ะ ท่านจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดและเอกสารให้เป็นอย่างดีนะคะ ถ้าเรามีการเตรียมตัวนะคะ และระมัดระวังในเรื่องต่างๆ เหตุที่จะเกิดขึ้นกับความเสียหายของท่านนะคะ ก็อาจจะมีลดน้อยลงค่ะ หรือในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ถ้าท่านชาวลัคนาราศีธนูนะคะ มีเกณฑ์การเดินทางไปไหนก็ตามนะคะ ก็ให้ระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการขับรถขับรา ในเรื่องของเครื่องจักรเครื่องยนต์นะคะ ต้องตรวจเช็คลมยางให้เป็นอย่างดีนะคะ มิฉะนั้นก็อาจจะมีเกณฑ์นะคะ ได้เจออุบัติเหตุขึ้นก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ ถึงอย่างไรก็ตามก็ไม่ต้องตระหนกตกใจถึงขั้นจะต้องทำให้ท่านเกิดทุกข์นะคะ เราควรรู้เอาไว้เพื่อกันเพื่อแก้เพื่อไม่ให้เหตุที่เราไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ เราก็มาดูในเรื่องของการเงินเลยนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะในภพการเงินมีดวงดาวที่โคจรถึง3ดวงด้วยกันนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ช่วงประมาณวันที่ 5 ธันวาคมปี 63 ดาวพระเสาร์นะคะ โคจรมาอยู่ในภพการเงินของท่านได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี และเขาอยู่ตรงนี้ถึง 2 ปีครึ่ง ช่วงนั้นนะคะ ถ้าไม่มีดาวคู่นี้อยู่นะคะ การเงินของท่านสะพัดเดินค่อยๆสม่ำเสมอเข้ามาอย่างเรื่อยๆไม่มีปัญหา แต่แน่นอนละค่ะ การเงินของคนเรานะคะ ย่อมมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง เพราะจะมีเหตุการณ์ต่างๆเข้ามานั่นเอง ดังนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ก็จะมีดาวพระอาทิตย์รวมถึงดาวพระศุกร์ก็โคจรเข้ามาอยู่ร่วมในภพการเงินด้วย จะส่งผลอย่างไรนั้นนะคะ เมื่อดาวพระอาทิตย์นะคะมาอยู่ในภพการเงินนะคะ ก็จะเอื้อในเรื่องของการเงินให้ท่านเป็นอย่างดี บางท่านที่ทำเกี่ยวกับการซื้อมาขายไป หรือท่านที่ทำอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงระยะเวลานี้ก็ให้การสนับสนุนในเรื่องการเงินแก่ท่านนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์อยู่ร่วมกันเช่นนี้นะคะ ท่านก็จะต้องบริหารการเงินให้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะจะต้องมีการเงินที่ออกอย่างที่ท่านไม่คาดคิดก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ถึงแม้ว่าดาวพระเสาร์นะคะจะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ถ้าท่านมีความประหยัดมัธยัสถ์และก็มีสติในการที่จะบริหารการเงินนะคะ ปัญหาก็อาจจะไม่มีมากนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ทำให้ท่านสามารถที่จะบริหารการเงินไปในทางที่ดีนั่นเองค่ะ อยู่ที่เรานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ การพยากรณ์เพื่อเป็นแนวทางให้เราทราบว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่ถ้าเรารู้แล้วนะคะ แล้วเรากันแล้วเราก็แก้นะคะ แล้วก็พยายามบริหารตรงนั้นให้ดีที่สุดนะคะ จากเรื่องหนักก็กลายเป็นเรื่องเบา และเรื่องเบาก็กลายเป็นไม่มีเรื่องอะไรเข้ามาก็เป็นไปได้นะคะ ในเรื่องการเงินและการงานเราพูดไปแล้วนะคะ เรื่องต่อไปเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของความรักความผูกพันของชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ตรงจุดนี้นะคะ มีดาวพระพุธค่ะ เป็นดาวเจ้าเรือนนะคะ แล้วดาวพระพุธดวงนี้ไม่ได้หมายถึงคู่ครองคนรักอย่างเดียวนะคะ รวมไปถึงเรื่องการงานของท่านด้วย ในเมื่อดาวดวงนี้นะคะ เป็นดาวดวงเดียวกันค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าชาวลัคนาราศีธนูได้คู่ครองที่ดีนะคะ ก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลในด้านการงานของท่านเป็นอย่างดีเช่นเดียวกันนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ค่ะ คือวันที่ 14 ถึงวันที่ 31 มกรานั้นดาวคู่ครองของท่านนะคะ โคจรไปเป็นประทับที่ลัคนาท่านเลยก็หมายความว่าช่วงระยะเวลานี้นะคะ เขาค่อนข้างเกาะติดท่านไปไหนไปด้วยกัน มักจะมาจู้จี้จุกจิกถามนู่นถามนี่จนต้องบางครั้งนะคะ ก็โมโหขึ้นมาก็เกิดมีปากมีเสียงกันก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ ช่วงนี้ท่านกับคนรักของท่านนะคะ พูด3คำทะเลาะกัน4คำแล้วนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ท่านมาดูดวงกับจิราก็ต้องขอให้ใจเย็นๆค่ะ รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามดวงดาวของเขานะคะ ถ้าไม่มีอะไรที่ร้ายแรงเกินไปก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะได้ราบรื่นค่ะ ชีวิตก็จะได้มีความสุขนะคะ จากการพยากรณ์ทั้งหมดก็พอสรุปได้แล้วนะคะว่าชาวลัคนาราศีธนูในช่วงระยะเวลานี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการงานนะคะรวมไปถึงความรักนั้นนะคะขอให้ท่านผู้ชมนะคะใจเย็นๆแล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดให้ระมัดระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาและก็บริหารอารมณ์ของท่านนะคะพูดในสิ่งที่ดีพูดในสิ่งที่ไม่ทำร้ายจิตใจของคนอื่นนะคะจากปัญหาก็อาจจะลดน้อยถอยลงเป็นไปได้ค่ะการพยากรณ์ในคลิปนี้ก็เป็นการนำเอาลัคนาราศีธนูนะคะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงของท่านใดท่านหนึ่งเลยนะคะการพยากรณ์จึงเป็นแบบลักษณะกว้างๆท่านผู้ชมจะต้องนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยค่ะคำพยากรณ์จะเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านและอยู่ที่การกระทำของท่านด้วยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ